ก็อยากเปลี่ยนมากจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเข้าไป
ทำไม
ไม่เห็นไงลุงตู่กับลุงพลก็คุยกันอยู่
คนพ่อมึงสิ
มึงได้ยินได้ไงกูกระซิบข้างนอก
โอ้โหดี
ตำหนักเสด็จพี่สุภสิทธิ์
อ๋อเหรอ
ลุงพลอะไรอ่ะ
วิตายแล้วฝ่าบาทหม่อมฉันจะมีเรื่องจะกราบทูลฝ่าบาทนะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะ ไหวว่าโหไม่หรอกฝ่าบาท
มึงไม่ต้องมาแอบเลยเปียก
เปียกอะไร
มึงอะชื่อเปียก
กูไม่ได้ชื่อเปียก
ตากลมมันลูกมะนาวแก้มขาวมันดังแป้งจีเส้นผมมันดังเส้นหมี่ละหุ่นก็สวยดีเหมือนขนมปังปอน จมูกมันลูกชมพู่ ใบหูเหมือนทอดมันร้อนๆดูปากเหมือนกระจับอ่อนๆฟันเหลี่ยมสลอน มันเล็บตีนกู
หยาบคายมึงอ่ะ
นี่ดูฉันได้รางวัลดิฉันได้รางวัลเยอะไหมน้องเบล
ตายแล้วสวัสดีค่ะ
อะไรนะเอาหนูรับรางวัลเหรอ
ขอบคุณพี่โจนะครับ
มาลัยล้นคอ
ใครคะ
สอทอตั้ม
อะไรล้นหูเลยค่ะ
ตั้มนะคะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอให้นะพี่ตั้มมา
ใครใคร
ตั้มเหรอใช่
อุ้ยตั้ม ตั้มดีครับ อืมครับ ขอบคุณสท อะไรนะไม่เอาไม่ให้เอาแล้ว ขอบคุณสท
เขาให้แล้วมึงจะไปทวนประสาทเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่มึงยังไงเนี่ยไอ้เปียก
เปียกพ่อมึงสิ กูชื่อแองกี้
ไหนแองจี้
กูนี่ไง
รูปร่างอย่างก็โถขี้
เดี๋ยวมาใช้บริการกูแล้วกัน
เลิกเป็นกระเทยซะ
กูไม่เลิก
เป็นกระเทยได้เงินเดือนไหม
อ้าวอีบ้ากูเป็นกระเทยกูไม่ได้ทำงานอบต
ถ้าเป็นกระเทยไม่ได้เงินเดือนเป็นอย่างพ่อมึงดีกว่าเดือนได้ตั้งห้าหกพัน
พ่อกูนะ
เออ
เป็นอะไรวะ
เอามาพาดไง เดี๋ยวปีหน้าจะเป็นคนบ้ากามแล้วพ่อมึงอะ
อย่าไปแซวเขามาก
ทำไมอะ
มึงบอกให้พ่อกูนั่งฝั่งนี้ได้ไหม
ทำไมนั่งฝั่งนู้นไม่ได้
นั่งหน้าเมนกูใจไม่ดีดิ
ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรก็จะได้จับยัดเข้าไปเลย เลิกเป็นกระเทยจ้ะ
กูไม่เลิก
กูบอกให้มึงเลิก
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
อ้ายฝ่าบาทมันไม่เลิกอ่ะ
ไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน
อ้าว จะเป็นเสมือนไง
เปลี่ยนพูดแล้ว
เอ้า แล้วจะมาทำไมเนี่ยฮะสอนศิลป์
อะไร
อ้าว
แหม
อีเลวนี่มา
คล้องพวงมาลัยเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์เลยนะ พวงอะไรวะ เสด็จพี่
ว่ายังไง
เสด็จพี่ทำตัวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์นะพะยะค่ะไม่ใช่มาแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้กับไอ้เปียกเนี่ย
แล้วยังไงขึ้นครองราชย์แล้วยังไง
มันไม่ถูกต้อง
มันจะไม่ถูกต้องได้ไงแหมมาว่าคนอื่นเขาดูแลลูกน้องตัวเองดีหรือยังมาว่าคนอื่นนะ
ทำไม ลูกน้องกระหม่อมฉันทำไม
ก็นู่นไง
เฮ้ย
นี่
ศรราม
เอาแบบสวยๆนะกูจะเป็น
เผลอไม่ได้เลย
ปากมาด้าเลยแก
เอาปากยามาฮ่าได้ไหม กูจะไปเดินชายหาด
อืม อืม อืม
ว้าว
อืม
ถือไม่ให้เขาตีแท้
เอากูปอกให้แล้วกินได้เลย
สอนสิงห์ ทำอะไรอ่ะว้ายของโปรดเลยอ่ะ
จะ
พี่ชอบกินข้าวหลามมากเลยรู้ไหม
ทำไม
กูอยากกินข้าวหลามบอกข้าวหลามให้กินหน่อยสิ
เจ้าอยากกินก็ต้องตามใจ
อยากกินมากเลยชอบอ่ะ
มีมีดมีอะไรไหม
ไม่มีหรอกที่นี่ไม่ให้มีดเข้ามาเลย
อีอันนี้แข็ง
เอ้ย
อยากกินคนอยากกินอย่าขัดใจ
เฮ้ย ไปตีอย่างนั้นเดี๋ยว
เปียกเอาไปเลยหนึ่งอัน
คนละอันฟาบาท
เอ้าแล้วไม่ทำให้ฉันกินบ้างล่ะ ฉันอยากกินลูกของลูกน้องฉัน
เออ
มีแบ่งเพื่อนด้วย
ใช่
มึงบอกยังไงให้ถั่วดำมาอยู่บนหัว
เร็วสิเสียเวลาฉันเนี่ย
เฮ้ย ล่วงแล้วเนี่ย เสด็จพี่กินนะ
โอ๊ยสกปรกฉันไม่กินหรอกกินไปเลยเสียของไปอย่าไปคืนแม่เขาให้มากินเข้าไป
อืมต้องเยอะต้องแยะ แล้วกินยังหมดแล้ว
กินไม่หมดเหรอแล้วทำยังไงล่ะ
กูมีแล้ว
มีใครจะกินอีกไหม
นี่สอนสิงห์
เอาอยากกินไม่ใช่เหรอ
ไม่กินแล้ว สอนสิงห์มาทำอะไรเนี่ย
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันเนี่ยจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่
ฮะ
เสด็จพี่จะมาทำตัวแบบนี้ไม่ได้แล้วนะพระเจ้าค่ะนี่รับดาบไป
ดาบมันแหลมจะมาส่งอย่างนี้นะพี่ไม่ชอบ
กระหม่อมฉันบอกว่าให้รับดาบไป
พี่ไม่ชอบแบบนี้
รับดาบไป
ไม่เอา ไม่ชอบไม่ไม่เอา
เอาไป กลัวไอ้นี่ไหมเอาเอาไป
เอ้ย อีเวนบอกไม่ได้ไม่ได้ไป
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่จะยอมหรือเปล่า
พี่บอก
ยอมซ้อมไหม
ก็บอกแล้วไงไม่ซ้อมเป็นอะไรก็ไม่ซ้อม
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
ไม่ได้จะมาบ้ากันเองได้ยังไงพี่น้องกันเนี่ยบ้ากันเองคนอื่นเดินผ่านไปผ่านมาติดลิ้นตาแน่มันไม่ได้นะบ้าอ่ะมันไม่ได้มันจะมา มึงทำอะไรอ่ะ
มึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
รู้สึกอะไรวะ
กูแทงไปมิดดั้งเลยนะ
เฮ้ยตกใจกูนึกว่าที่กูแท็บไว้หลุด
มึงจะเกินไปแล้ว
เลือด
ขี้
วางเผาจังเลย
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
สอนสิ่งที่เป็นพี่เจ้านะ
แล้วจะปรำให้หนำใจ
นิสัยไม่ดี ไม่ชอบ
ลากเข้าป่าดึงขาไว้
อย่าทำแบบนี้
อีถั่วดำเดี๋ยวจะลากไปหลังเม เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ตายแล้วมั้ง เอา เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว
เงียบเลย